ถ้ารักที่สุดก็คงเป็นเวฟครับ ตัวไล่ลมตัวนี้17,000
เนี่ยนะ
17,000
ตัวเดียวนี่นะซูมดูใกล้ๆดิ
ใช่ เนี่ย17,000ครับ
ตัวแค่นี้
17,000ล้อเราหาสภาพดีไม่ได้อะรถมันจะดึง มันจะดูโทรมอ่ะพอล้อมันเก่าอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับผมเจฟนะเว้ยนะครับผม EP นี้นะครับผมเราจะพามาดูรถเก็บของเก่งออปชั่นนะครับผมก็คือพี่ชาเวนะครับผมว่าเขาจะเก็บรถอะไรไปบ้างนะครับเห็นเขาบอกว่ามูลค่าหลักล้านบาทเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอพี่เก่งอะไรดีกว่าแล้วเขาให้เขาดูว่า คันไหนราคาเท่าไหร่คันไหนราคาเท่าไหร่นะครับรถเก็บมีอะไรบ้างนะครับมีรถเยอะมากมายนะมี Fino เวฟ KX แล้วที่สำคัญก็มี KR ด้วยนะครับผมพี่เก่งสวัสดีครับ นี่พี่ชายผมเองนะครับเก่งออปชั่นนี่โกโก้ครับผม คนประจำร้านนะครับผม ก็พี่เก่งวันนี้จะมาบุกดูคลังรถของพี่หน่อยรถเก็บของพี่ ดู KR ก่อนแล้วกันอยู่ใกล้ดีอันนี้น่าจะเป็นรถที่รักรองลงมาไหมหรือรักที่สุด
ถ้ารักที่สุดก็คงเป็นเวฟครับ
ทำไมถึงรักเวฟมากกว่า KR พี่ผมเห็น KR อะไรเยอะกว่า
ตอนเด็กๆเนอะ
ผม
มีรถคันแรกก็เป็นเวฟหน้าเถิก
หน้าเธอสีเทาดำล้อดำโช้คโชว่าสีแดง
ใช่ ใช่
ผมจำแม่นป่ะ
โอ้
15 ปีแล้ว ผมจำแม่นมากเลยงั้นเดี๋ยวเรามาดูคันแรกก่อนดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเพราะมีตั้งหลายคันนะครับผม KR คันนี้เริ่มที่ชุดบนก่อนเลย อะไรบ้างพี่
อันนี้ประกับ CR
ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ CR
5,000 กว่าบาท
โอเคอันนี้
เป็นประกับที่ทดลองใช้งานได้เขาเรียกว่า smooth ที่สุดในบรรดาประกับณตอนนี้
หายากไหมค่อนข้างตอนนี้
ไม่ มีของเรื่อยๆครับ
ปั๊มครับ
ปั๊มเป็นลอสซี่หมุดเงินอันนี้ก็ตัวประมาณ 8-9 หมื่นแต่ก่อนผมซื้ออยู่ประมาณ 6-7 หมื่นแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีของไม่มีผลิตแล้ว ถ้าเกิดว่าจะผลิตอ่ะมันต้องสั่งจำนวนบริษัทซึ่งถ้ามันจำนวนอ่ะมันก็จะมาจมทุนอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ผลิตครับ แล้วก็จะเป็นฝาเด
ก็เลย ฝาเดเมตร
เมดเคแฟก ไล่ลมซาบักเป็นไล่ลมไทเทเนียมนะครับ
ถือว่าชุดจบ
มันก็ต้องเป็น step ประมาณนี้อยู่แล้ว
สวิตช์ไฟ
หัว สวิตไฟฮันนี่เวล คัตโคเคน
อันนี้คืออันที่พี่ให้ผมซื้อป่ะเนี่ย
ไม่
สวิตช์ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่โคคัตก็ไม่เหมือนครับคัตโคเคนก็เป็นคัตตัวแบบ performance เบอร์ต้นๆ
มูลค่า
ของคัตหมื่นกว่าบาทครับประมาณ 14,000 13,000
นี่ชุดบนนะชุดบนก็ประมาณแสนกว่าแล้ว
ใช่แล้วก็หัวใส่ถักเอิญ
เดี๋ยวค่อยไล่ลงมาข้างล่างดีกว่าข้างล่างนี่สำคัญเลย
แล้วก็ลงมาข้างล่างก็เป็น 4 pot แต่ไม่ได้ mono นะครับ ไม่ได้เป็นปั๊มชิ้นเดียว ในบ้านเราเขาเรียกว่าเมาส์แต่ผมก็เรียกเมาส์ครับ มันเป็น4 pot แล้วก็ไล่ลมไทเทเนียม
เดิม
วาล์วเบนโจซาบูริอย่างเงี้ยก็เป็นวาล์วที่ เขาเรียกว่าอะไรฝั่งหนึ่งตัวผู้ ฝั่งหนึ่งก็เป็นห่วง มันเป็นเนื้อเดียวกัน
แล้วจานพี่
จาน Brembo ทันตะวันครับ 296 มิล
นี่จานอ่ะรุ่นเดอะเลยนะ
นะครับ ดุมอาดุมมา
ดูมา RS ป่ะ
ล้อ 12 17 น้ำเงิน จุกลมมูนอายอันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่น
มูนาย
ซื้อมา100 กว่าบาท
มูนาย
ซื้อมาจากญี่ปุ่น
มูนายที่ไทยก็มีเดี๋ยวนี้
ใส่เล่นๆใส่เล่นๆครับ
มูลค่าปั๊มเมาส์นี่เท่าไหร่นะพี่ตัวนี้
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 80,000 ครับ
มือหนึ่งยังมีอยู่
มือหนึ่งครับ
แล้วสายเบรก
สายเบรกก็เป็นสายเอิร์นครับ
อันนี้ปลดไว้ใช่ปะ อันนี้เท่าไหร่พี่ท่อนเนี้ยยันข้างบนเลย
อันนี้17,000ตรงนี้น่าจะ3,000ก็20,000โดยประมาณ20,000กว่าบาท20,000ต้นๆ
20,000 จานธนวัน
อันนี้17,000ตัวไล่ลมตัวนี้17,000
เนี่ยนะ
17,000
ตัวเดียวนี่นะซูมดูใกล้ๆดิ
ใช่ เนี่ย17,000ครับ
ตัวแค่นี้
17,000
มันพิเศษกว่ายังไงพี่
มันก็คือเวลาไล่น้ำมันอ่ะ ปกติเราต้องขันคายใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยเวลาเราไล่น้ำมันปั๊ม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 เรากดที่ตรงนี้เลยน้ำมันก็พุ่งออก
17,000นะครับน้องๆ
17,000มันเป็นของ
จานทานตะวันนะพี่
จานตะวันก็อยู่20,000กว่าบาท
ดุม RS หน้าหลัง
ดูมาเอสหน้าหลังครับ
ก็ เท่าไหร่
ก็ ดูมาเอสตอนนี้มันสวิงอยู่20,000กว่าบาท30,000แต่ตอนนั้นผมซื้อมา40,000ตอนมันแรงๆล้อไม่ได้ล้อพวกไอ้
ล้ อโมหลาเลยพี่
สมเด็จอะไรอย่างนั้นนะครับไอ้ล้อหลังเต่าขอบจิกอะเป็นล้อรางน้ำคือผมไม่ใส่หลังเต่าขอบจิกเพราะว่าหลังเต่าขอบจิกอะมันหาสภาพสวยๆยาก แล้วก็ล้อมันค่อนข้างราคาไปไกล ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อล้อใหม่ใส่รถ เพราะว่าถ้าเกิดล้อเราหาสภาพดีๆไม่ได้อะรถมันจะดึง มันจะดูโทรมอะพอล้อมันเก่าอะไรอย่างเงี้ยไปได้มันก็ไม่ได้เหมือนแบบสภาพใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็ไม่ถึงตาม feel พี่อ่ะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นสายเอิญ
สายเอิญครับ หัวรัดหม้อน้ำเอิญ
เป็นจุกกะจิ
ขบูไคชิน
ไหนดูคาบูหน่อย
ลีบีฟอส
นี่ดูคาบูครับคาบูไคคินแล้วก็ท่อ DBS
ท่อ DBS
ไทเทเนียมป่ะ
แดงบางทรายครับ
ไทเทเนียมไหม
ไทเททั้งใบครับ
ไทเทมือกี่บาทนะพี่อยู่ในไทเท
ปลายคาร์บอน อันนี้น่า20,000นะ
20,000นะครับ แล้วก็ปั๊มกระทุ้ง
ปั๊มกระทุ้งกล่อง
อันนี้กี่หมื่นแล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้40,000กว่าบาท
เยสขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็ หัวเอิญ
หัวเอิญ
มาปั๊มหลัง2 pot
ปั๊มเนี้ยผมชอบ
GP นะครับ เป็นเขาเรียกว่าบ้านเราก็เรียกโดเรมอนนะครับ แต่ก่อนซื้อมาก็ลูก7-8 หมื่นแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ถึงละ จานหลังจานไส้ทอง
จานหลัง
220 ของ Brembo นะครับ
เดี๋ยวนี้จานให้ทองอะไรพี่
ดูมา ก็หมื่นกว่าบาท คือมันเซ็ตหน้าหลังมันเข้ากันไง
คันเนี่ย
แล้วก็คันอันนี้คันเบรกก็ประมาณ10,000ของดูคาตี้
ของอะไรเนี่ย ของดูคติ
ของ Ducati เอามาแปลงใส่รถบ้านเรา
รุ่นอะไรวะพี่ดูคติรุ่นอะไร
ไม่รู้796หรือ795หรืออะไรอ่ะเป็น คันเกียร์สายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็โช้คหลังในถ้ามาด้านนี้รายละเอียดมันก็จะมีแค่โช้คหลังในตอนนะครับประมาณ 40,000 กว่าบาท
อ๋อ เฮ้ยแต่ช่วงในตอนน่ะสวย
เรียกว่ามันเป็นโช้คที่ top form ที่สุดเบอร์ต้นๆเลยดีกว่าดูดีกันก็คือ WP กับไนตอน
อืมตาม
Öhlins ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งลงมาแต่ว่าถามว่าใช้งานดีไหมมันก็ใช้งานพอๆกันหมดแต่ว่าละเอียดน้ำมันอะแบบว่าอย่างมันตรงโทษนะครับ เห็นปะมีปรับตรงนี้
อืม
ไม่พอมันมีปรับข้างบนอีก
คือมันปรับอะไรพี่
มันก็คือปรับละเอียดน้ำมันแต่ว่ามันไม่มาส่งผลกับรถพวกนี้อยู่แล้วเราใส่เพราะเกิดความสวยงาม
ทีนี้ไม่พวกนี้มันติดรถรุ่นอะไรมาครับ
มัน จะเป็นรถพวกอะไรนะ KSR
ตรงรุ่นเลยเหรอตรงรุ่น
ซึ่งมัน
KR เลยเหรอ
พวกนี้มันจะเป็น part KSR แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมี part ของเซอร์แล้ว เขาไอของ KR รถหนักก็คือรถหนักก็คืออย่างเงี้ยครับซึ่งว่าโช้คอะมันจะอยู่หูล่างนี่คือรถ KR รถทรง step เดิม แต่ถ้าเป็นรถ เขาเรียกว่ารถหูบนอะโช้คอะหูโช้คมันจะอยู่ข้างบนซึ่งมันเป็นรุ่นของเซอร์แต่ว่าถ้าเป็นรถแข่งอะรถเบาอะมันจะใส่หูบนแต่ว่ารถผมรถหนักอะก็จะเป็นหูล่าง
อ๋อมีหูด้านล่าง
หูด้านล่างกับหูด้านบนตำแหน่งยึดหูโช้คด้านล่าง
อืมอืมอืม
ก็คือถ้าเป็นรถหนักมันจะอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นรถเบามันก็จะอยู่ด้านบนอะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือชุดจบนะครับคันนี้
แลกด้วยการสะบัดนะครับ Öhlins นะครับ002
หมกอยู่ข้างในนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ผมไม่ได้ใส่แยกออกมาผมไม่ได้ใส่แม็ก
ไอตัวเดียวกับผมปะเนี่ย
ใช่ใช่ที่ผมไม่ได้ใส่แม็กคือว่าเขาเรียกว่ารถหนักรถ test อะครับใส่แม็กไปก็ไม่ประโยชน์ล้มก็เป็นอะไรเหมือนกัน
รถก็พัง เสียตังค์เหมือนกัน
ก็เลยไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่เป็นรถซิ่งมากกว่ารถอะไรครับ
เบ็ดเสร็จคันนี้เท่าไหร่พี่ทั้งหมดเลยรวมเครื่องด้วย
ก็ประมาณ ทำไปก็น่าจะมี700,000นะรวมเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็120,000ครับ
โอ้นี่คันแรก ใครไม่เข้าใจนะครับคนแต่งรถก็จะ feel ประมาณนี้แหละ
ใช่
feel ประมาณนี้เลยว่า
ใช่
รถมันต้องสุดก็คือรถเก็บคันนี้รถเก็บมันก็เดี๋ยวจะมีรถเก็บอีก2คันให้ดูไปดูเลยดีกว่าเวฟไปดูลูกรักพี่เลย
อ่ะโอเค โอเค
มาต่อเวฟเลยครับผมอ่ะพี่ทำอะไรไปบ้างเวฟ125หัวเถิกเนี่ย
เวฟ125บังโลร้อยเขาเรียกว่า125หัวเถิกย้อนเวลากลับไปสัก21 ปีรถคันนี้รุ่นแรกก่อกำเนิดนะ ก็เริ่มต้นจากปั๊มบนอะโลโก้แดงของแต่งด้วยเม็ดเคแฟกสลักโคเคนอยู่ตรงนี้แล้วมีไล่ลมอยู่ตรงนี้ด้วยผมใส่ไว้แต่มองไม่เห็น
เคแฟก ถ้ามองไม่เห็นนะกล้องมันจะมองเห็นอย่างเงี้ย
อยู่ด้านใน
จะมีด้านในอยู่ได้ลม
ประกับ RM ก้านเนี่ยก้านแต่งนะครับเป็นของโคเคนสวิตช์แรงดันของปั๊มโลโก้แดง
เดี๋ยวนี้ RM เท่าไหร่วะพี่
สภาพดีๆก็ต้องมี 2-3 หมื่นนะ
เดี๋ยวนี้นะจากสมัย 4,000 กว่าบาทแล้วนะ
ฝา port ปลายแฮนด์เดโทน่า ถามว่าทำไมใส่คนละข้างวันนี้ไอ้เจ๊มันจะมาถ่ายก็เลยใส่โปะๆไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ปั๊มล่างพี่
ปั๊มล่างเป็นปั๊ม KTM ครับ monoblock มันจะเป็นปั๊มเหมือนปั๊มทรงเดิมอะครับจะติดรถ KTM แล้วก็วาล์ว แล้วก็ไล่ลม
อันนี้ 17,000เหมือนกันไหมเนี่ย
จะ ใช่
อันนี้ปั๊ม
ไล่ลมสตาร์บัค น้ำเงินดำ
สวยนะเนี้ย
อันนี้ปั๊ม KTM ไม่ค่อยมีคนใส่ไม่
แพงไหม monoblock เนี่ย
ค่อย 3-4 หมื่นกว่าบาท40,000กว่าบาท
แล้วก็ไล่ลมอันนี้ชุดปลดไวปะ
ใช่อันนี้ปลดไว้ก็อันนี้จะ20,000กว่าบาทเส้นนี้ก็น่าจะมา25,000ค่าสายด้วย
อันนี้เท่าไหร่ จาน
Active จาน TK 208 มิล GP ไอตัวนี้หายาก ไม่ค่อยมีในไทยน่าจะมีอยู่ไม่เกิน5ใบ ในไทยน่าจะมี
ราคาพี่
ตอนนั้นผมเบิกมาประมาณ30,000กว่าบาท
ชุดหน้านี่ก็ร่วมๆ200,000นะ
ประมาณนั้น
ไอ้ที่สำคัญนะรถคันนี้มันไม่ได้สำคัญว่าของแต่งเนี้ยเท่าไหร่หรอกมันสำคัญที่ว่ารถคันนี้ไม่ได้ซื้อรถนะครับแต่ซื้อล้อ
ซื้อรถเอาล้อแล้วทุกอย่างก็ไม่ได้ใช้อะไรหมดเลยเราก็ถอดรื้อแล้วทำใหม่หมด
เอาล้อผู้ผิด ทำไมล้อเนี้ยมันถึงพี่อยากได้มากตอนถึงต้องซื้อรถเขามา
คือล้อเขาเป็นล้อเบิกเจ้าของเก่าอ่ะรถพี่อั้นนนท์ใช่ป่ะครับ
คือล้อเบิกมือหนึ่งมา
ล้อเบิกมือหนึ่งมาผมเลยซื้อรถเอาล้อเพราะอยากได้ล้อเพราะล้อเขาใหม่มากดูไม่มีรอยเลยอันนี้ที่มันเป็นคราบเนี่ยมันเป็นคราบยาน้ำยาโควิดผมไม่ได้ล้างรถวันนี้ขี้เกียจ เจ๊มันมากระทันหันด้วย
อันนี้อากอนรุ่นอะไรนะพี่เผื่อเด็กยังไม่รู้
อาก้อน 14ครับ2สีทรง A ปี10ที่เขาเล่นๆกันเลย
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่พี่ 160,000 เหรอ
60,000ก็ขายได้นะ 7-8 หมื่นแล้วแต่ เครื่องยนต์ลูก59ชัก6มิลถ้าจะไม่ผิดนะแต่ลูก59
แต่แรงอ่ะผมเคยขับอยู่ แล้วก็โช้คหลังก็เป็นแอปเท
โช้คหลังก็แกนดำครับแอดเวนเทจ แล้วก็สายเอิญท่อลูก59ผ่า SDMX กันสะบัด
การระบาด SDV ที่สวยเอาหมกสวยตรงเนี้ยนี่ปาดเนียนมากเลยเนี่ย อันนี้คืออันนี้ทั้งคันเบ็ดเสร็จรวมรถเท่าไหร่พี่
ตอนนั้นจดไว้ทำไปประมาณ400,000นะคันนี้
อ่ะ400,000 แล้วนะน้องๆ
รวมเครื่องยนต์นะ
คันเมื่อกี้7คันนี้ 4
คือรถมา90,000อ่ะรู้แค่นั้นอ่ะแล้วไม่ใช้อะไรเลย
90,000 นี่คือเอาแต่ล้อ
ไม่ได้ใช้อะไรเลยเอาแต่ล้อรถเขาไม่มีอะไรเลย
คันแรก KR นะครับ700,000นะครับน้องๆอันนี้ เวฟ400,000 1,100,000แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูรถคันสุดท้ายรถคันนี้จอดนานที่สุดแล้ว แต่พี่นานี่คือนูโว
มีแต่ไม่ได้เอาออกมาไว้ที่บ้าน
อยู่ในบ้าน อันนี้เป็น Fino ปีอะไรนะพี่
รถคันนี้น่าจะ14 ปีแล้ว
คันนี้จะจอดนานสุดๆเลย
ใช่ก็ตอนแรกก็โทรมก็เลยเอามารื้อทำใหม่หมดเก็บใหม่เบิกของทุกอย่างหมด
ผมเห็นคันนี้จอดยางแตกตอนผมมาทำส่งคาร์บอนพี่อ่ะ
ใช่ นะครับ
อันนี้มีปั๊ม
ปั๊มโลโก้แดง
ประกับ RM
ไล่ทีละอย่างนะ ปั๊มโลโก้แดงไม่เคแฟกสลักแต่งโคเคน แล้วก็ไล่ลม CNC ตัวไล่ลม CNC ฝาปิด CNC ฝาเดโทน่า แล้วก็ประกับ RM แล้วก็ปลายแฮนด์พอร์ต สวิตช์ดูคติ
อันเล็กน่ารักก้านซ้ายเหมือนกัน
ก้านซ้ายโคเคนสลักทองแล้วก็ ตัวนี้รถคันนี้หายากก็คือกันสะบัด ตัวสั้นวาวทองตัวแรก
ไอ้รุ่นแรกที่มาแพงๆอะนะ
เลเซอร์ใช่
ตอนนั้นเท่าไหร่พี่กระบะเลเซอร์ตัวเนี้ย
ตอนนั้น10,000 กว่าบาทที่ซื้อมาแต่ว่าตอนนี้มันก็ราคามันก็ไป20,000 30,000อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนเล่น
ชุดบนก็ แบบเก่าเดี๋ยวค่อยรวมทีเดียวอันนี้แมงสาบป่ะ
อันนี้ปั๊มสิอันนี้ลูกสิว4
นี่แมงสาบ
pot นะครับ4 pot เล็ก บ้านเราเรียกแมงสาบก็คาดวาล์วด้วยสตาร์บัสสีแดงจานโมโตที
สี่พอ
1 2 3โมโตทีโมโต3ล้ออาร์กอน12รางน้ำ ก็ประมาณนี้
ก็ชุดหน้าเท่าไหร่ทั้งหมดบนล่างอันนี้ชุดหน้าก่อนราคาคร่าวๆถ้าน้องๆก็จะมาทำเนี่ยต้อง
แสน up อยู่แล้ว
แสนตีไป 150,000 150,000
ต้องมี คันนี้ลูกสูบ64ชัก11 มิล เหลือเพิ่มไซส์ลูกให้มันเป็น66 69อะไรก็ว่าไป ถ้าด้วยสายเอิญตรงท่อกับตรงเติมน้ำมันเครื่องจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นตัวดักไอขึ้นมาเข้าตรงนี้
เสียเข้าหน้า
แต่ว่าพอดีเราก็มาตัดท่อทิ้งแล้วก็เชื่อมแล้วก็ใส่เป็นสายเอิญ
ล้อก็ไม่ล้อเป็นโมลาด
ล้อ12โมลาดแล้วก็โช้คหลังแกนดำ
นี่ไอตัวนี้จะแพงกว่าแกไอ้แกลุงที่มีป่ะในร้านอ่ะ
ไม่ม
ขายหีมดแล้ว
ใส่ในนูโว
อ๋อถ้าเป็นโช้คแกนดำนะครับ
แล้วก็ไฟท้ายอ่ะก็เป็นไฟท้ายแต่งนะ
สวย ไอ้นี่สมัยเด็กๆอันเนี้ย
LED อันนี้มันก็ไม่ได้แพงหรอกครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีขายแล้วใช่
ไม่ค่อยมีแล้วแล้วผมก็ใส่ตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่
นี่แกนดำสวยๆนะครับสภาพกิ๊กๆมือลิงอ่ะพี่เนี่ยขาหมาเหรอ
ขาหมาก็ประมาณ 6-7 พัน
โอ้ยเมื่อก่อน 2,000 กว่าบาทนะ
เดี๋ยวนี้ 6-7 พันแล้วพักเท้าพีเรีย
เมื่อก่อนเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้เอาพี่เลย
อันนี้ 5,000โดยประมาณ
บ้านนั้นพี่ตอนเด็กๆผมซื้อ1,200 1,800เอง
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วราคาแบบ
โอ้อะไรละอะไรรถเดี๋ยวนี้ราคาไปไกลมากเลยนะครับ
วันนี้ก็ไม่มีความพร้อมในการยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้อะไรรถมากเลย
คือพี่เก่งเขาสไตล์ดิบๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราไปนั่งคุยข้างในดีกว่าเสียงดัง ครับผมต่อข้างในนะครับ พี่เก่งแบบบางคนก็จะถามว่าทำไมทุกคนต้องบอกว่าเก่งออปชั่น คู่กับเด็กฝั่งธนมานาน
ก็เรียกว่าเปิดร้านในวุฒากาศเป็นร้าน แรกๆของเส้นวุฒากาศเลยก็ว่าได้10 กว่าปีแล้วอ่ะ
เอาง่ายๆผมอธิบายให้ฟังวันที่พี่เก่งมาซื้อร้านเนี้ยผมยังมานั่งทาสีปูนให้เขาอยู่เลย
มาด้วยเหรอ
ทาผมยังมารอกระเบื้องให้พี่อยู่เลย
อ๋อเหรอ
ที่พี่จะมาชวนผมมาดูร้านอ่ะ
อ๋อเออ
บอกเฮ้ยมึง 6,000 ดีปะวะ
เออเออ
ผมว่าดีแล้วหลังจากนั้นช่วยกันทำมาครับแล้วผมว่าก็เป็นเด็ก เปลี่ยนอะไรให้พี่เก่งตอนก่อนพี่เก่งจะไม่มีเด็กดูที่ร้านจะมีผมมานั่งนอนเปเป็นเปพับอ่ะผมจะนอนอยู่หน้าร้านตรงนี้หน้าร้านตรงที่
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
KX จอดเมื่อกี้
ใช่
คือผมอ่ะจะเป็นคนเปลี่ยนโช้คให้พี่เก่งพี่เก่งจะให้ผมอ่ะตัวละ150 บาทผมจำได้เลย
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็จะมีบอสให้ผมตัวนึงผมก็นั่งเปลี่ยนโช้คเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นโช้คโชว่าที่แขวนอยู่งั้นนะครับเป็นโช้คกระป๋องทองธรรมดาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็นั่งเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆแบบสักพักหนึ่งนะแล้วผมก็ไปทำคาร์บอน
เนี่ยคาร์บอนเจฟยังอยู่เลย
คาร์บอนผมอยู่เลยเนี่ย10
อืม
นี่อันนี้คือนานมากๆแล้วนะนี่14 ปีแล้วนะ ตอนนี้เป็นผ้าสีแดงมันมีเยอะนะ เนี่ยอันเนี้ยผมก็ทำ อันนี้คือของเก่าเก็บเลยเนี่ยอันนี้ที่ผมซีลก็ผมเป็นคนซีลเองรุ่นแรกๆเลย ยังไม่เหลืองเลยทุกวันเนี้ย มันอยู่ได้คือคาร์บอนสมัยก่อนที่ผมทำส่งของพี่เก่งนี่แหละ ยังมีอยู่เลย ตำนานเลย มันก็เป็นความผูกพันพี่เก่งผมว่าโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใครคิดว่าเอ้ยผมแม่งไม่เคยแว้นรถเดี๋ยวผมบอกให้นะ เคยถามพี่เก่งว่าพี่เก่งกับพี่หนุ่มเนี่ยจะส่งอะไรให้ผมที่บ้านเลยโดยที่แบบไม่ต้องมาร้านคือไปยื่นให้พ่อแม่ผมเลยผมเป็นเอาตรงเป็นเด็กเหี้ยแหละเมื่อก่อนอ่ะ คือผมก็จะทำรถโซนิกผมว่าผมจะขับโซนิกแล้วก็ซื้ออะไรแต่งกับพี่เก่งกับพี่หนุ่มเนี่ยแหละ หลังๆแล้วก็โตมาด้วยกัน test รถด้วยกันแล้วก็พี่เก่งเขาก็แบบขายอะไหล่รถอยู่ที่บ้านเราก็ซื้อตั้งแต่อยู่ที่บ้านตั้งแต่ยังไม่มีหน้าร้านเลยก็น่าจะประมาณ20 ปีนะตอนผม33แล้วอ่ะผม test รถกับพี่ตอนอายุ13อ่ะ ก็คือรวมถ้าแบบมีชื่อเก่งออปชั่นเนี่ยก็คือตอน1ทศวรรษแล้วก็คือเป็นวินเทจไปแล้วก็คือเป็นอย่างที่เด็กเขาพิมพ์มาบอกว่าแบบเป็นของคู่ฝั่งทนก็จริงครับเพราะว่าตรงเส้นเนี้ย มีพี่เก่งเปิดก่อน
มันอย่างนี้ครับคือผมมาเปิดร้านตรงนี้มานานแล้วแต่ว่า ด้วยว่าโลกโซเชียลมันเข้ามาใช่ป่ะแต่ก่อนมันโลกโซเชียลมันเข้าไม่ถึงการโปรโมทมันค่อนข้างลำบากมันไม่เหมือนทุกวันนี้ที่แบบว่า ใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญแล้วใครยึดพื้นที่ของโซเชียลได้ก่อนก็คือถือว่าดูแล้วดูดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นตำนานไปแต่จริงๆในความในรุ่นเก่าๆเขาก็จะรู้ดีหรือว่ารุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ถ้าเอ่ยชื่อไปก็ผมคิดว่า
คือ
น่าจะเกิน 50% นะที่เขาก็ต้องรู้จักผม
แต่รุ่นเก่าสำหรับพวกเรานะพี่ต้องเจ๊หมวยเซนหลุย
อะไรก็ว่าไป
อันนั้นก็คือแบบว่าสมัยเด็กๆของพวกผมเลยเจ๊หมวยเซนหลุยพี่เล้งห้วยขวาง
อืม เฮียไลท์
พี่ เฮียไลท์พี่อ้ำ ประมาณนั้นนะครับ
พี่อ้ำ
แต่ว่า คือพี่เก่งอ่ะเป็นคนที่มุ่งมั่นมากเลยนะคือต้องนั่งรถเมล์กลับมาเพื่อขายของอ่ะเลิกจากตั้นตรงจิตอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือนั่งถือล้อถือจานไปส่งขึ้นรถเมล์อันนั้นคือความพยายามนะครับคนเรามันต้องมีความมุ่งมั่นและความพยายามถึงจะสำเร็จนะเหมือนผมที่แบบมีชื่อเสียงในการเปิดเพลงแต่ผมอาจจะไม่ได้ดังล้นฟ้าอะไรนะแต่คือผมก็พยายามแบบเนี้ยเหมือนพี่เก่งอ่ะไม่ต่างกันคนเราใครมามองคุณเชี่ยพี่เก่งแม่งแต่งรถเป็นล้านเลยถามว่าตอนที่เขาไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะพวกผมเห็นกันมาตอนเขาไม่มีอะไรเลยมันก็เป็นความพยายามอย่างหนึ่งที่เขาโตมาทุกวันนี้ได้นะครับนั่นแหละ
ใช่ใช่ มันไม่ได้เรียกว่าเป็นความพยายามดีกว่ามันเรียกว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราต้
พี่ชอบดีกว่า
องทำงาน
อันนั้นพี่ไม่ได้ต้องชอบพี่เรียนหนังสืออยู่เว้ยพี่ชอบแต่พี่ก็รักมัน
ตอนเริ่มเปิดอะยอมรับว่าชอบครับแล้วก็รู้สึกว่าอาชีพนี้น่าจะเลี้ยงตัวเราได้นะกับการไปเรียนก็เป็นมนุษย์เงินเดือนสักหมื่นกว่าบาทมันไม่พอเรากินผมคิดอย่างนั้นนะแต่ผมไม่ได้ดูถูกพนักงานออฟฟิศหรือคนทำงานประจำผมคิดว่าคนเราเลือกทางเดินไม่เหมือนกันแต่ผมเลือกที่จะเป็นแบบนี้ตั้งแต่ผมเรียนปวชปวสครับผมคิดว่าเรียนไปผมก็ทำงานให้หมื่นกว่าบาทผมไม่เอาดีกว่าแต่ตอนที่คิดตอนตัดสินใจตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีรายได้เยอะหรือรายได้น้อยแค่รู้สึกว่า กูได้อยู่กับสิ่งที่กูชอบแล้วกูก็มีรายได้กับสิ่งที่กูชอบมันก็โอเคกับสิ่งที่เรา น่าจะทำงานแล้วเราก็น่าจะมีความสุขกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
ก็คือทุกคนนะต้องทำงานแล้วมีความสุขมันถึงจะไปด้วยกันได้นะครับเพราะพี่เก่งอ่ะมีความสุขมากการแต่งรถตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่มันตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ตั้งแต่แบบ
สิบต้นๆอ่ะ
10ต้นๆอ่ะ R400 อ่ะ
เราก็ เราก็เริ่มขับรถเริ่มอะไรแล้วอย่างเงี้ย
เราก็ขับรถขับอะไรกันแล้วอ่ะ
อืม
มันก็เป็นความผูกพันนะใครไม่เห็นผมในมุมมองนี้นะครับก็เนี่ยจะได้รู้หลังจากผมทำ YouTube เนี่ยแหละเพราะผมอ่ะอยู่กับวงการรถซิ่งมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่
ไอดงไอดีนี่คือเพื่อนผมเลยก็คือขี่รถมาด้วยกันเลยนะครับ ใครสนใจอะไรก็คือเข้ามาสอบถามมาได้ครับอย่าเพิ่งกลัว
จริงๆอ่ะบิ๊กไบค์เราก็ทำได้นะครับอาจจะไม่ได้ถนัดมากแต่รถเล็กอ่ะเราคือร้านทุกร้านครับมันทำได้ทุกซีซีหมดนะครับแต่อยู่ที่ว่าความถนัดน้อยถนัดมากมันแตกต่างกันออกไปซึ่งบิ๊กไบค์บางรุ่นอ่ะเรา ก็ทำได้ครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถนัดเหมือนรถเล็กแต่ว่า ผมว่ารถเล็กมีรายละเอียดมากกว่ารถบิ๊กไบค์อีกนะ
ก็เยอะ
อย่างรถบิ๊กไบค์เนี่ยมาถึงใส่อะไรตรงรุ่นเลยปึ้ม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 แต่อย่างรถเล็กเนี่ยคือมันต้องแปลง เนี่ย
การแปลงขาเนี่ยสำคัญเลยนะพี่ขาเบรกอ่ะ
มันต้องแปลงอย่างเงี้ยครับมีขามีอะไร ถ้าเป็นรถใหญ่เขาเรียกคันเกียร์ แล้วเอามาแปลงใส่รถเล็กเป็นคันเบรกเนี่ยเห็นไหมรถเล็กยังแปลงได้เลย มันยากกว่ารถ
คือไม่บอกก็ไม่รู้นะ
มันยากกว่ารถใหญ่นะรถใหญ่มันยากตรงรื้อกลับประกอบแล้วก็เซตระบบแต่รถเล็กอะครับเราจะแปลงไงให้มันใช้งานได้จริง เข้ามาหารถเล็กมันเป็นเรื่องที่ ต้องใช้จินตนาการ imagine ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะอยู่ดี จะเอามาใส่ได้โดยแบบ
เข้าใจเลยเพราะว่ามันรายละเอียด
ง่ายๆใช่ครับ
detail มันเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นแบบ ขาปั๊มน็อตไล่รถน็อตเงาน็อตอะไรพวกนี้นะครับมันก็ ต้องดูให้คนบางคนประกอบรถไม่เหมือนกันบางคนแค่ประกอบรถให้อะไรเยอะแต่บางคนอะประกอบรถให้เลี่ยม
ใช่ ใช่
มันก็ต่างกันต่างมุมมองต่างที่บางคนก็ ไม่ต้องเลี่ยมขนาดนั้นก็คือเอาแค่ของแพงดันใส่เข้าไปแต่พี่เก่งอาจจะเป็นคนเก็บรายละเอียด
ใช่ คือรถผมเนี่ยผมบอกเลยนะผมเบิกใหม่ทั้งคันยกเว้นโครงทำสีเพราะว่ามันไม่มีโครงเบิกอยู่แล้วแล้วรถ KR ครับรถมันเป็นรถ 20-30 ปีแล้วอะมันก็ไม่มีโครงเบิกแล้วว่าสีเดิมๆสภาพดีๆมันไม่มีเพราะนั้นก็มีโครงอย่างเดียวที่เราเอาของเก่ามาทำสีเพราะว่าแข้งกลางผมก็เปลี่ยนเสื้อฝาไม่ต้องพูดมันเปลี่ยนอยู่แล้วแล้วก็แข้งซ้ายแข้งขวาเราก็ที่แข้งนอกอะครับเราก็เบิกใหม่
มันก็เก่าแล้วอะ อันนี้คือลูกชิ้นของพี่อะมันไม่ได้ทำไม่ได้ทำสีมา
ทุกอย่างครับ แต่ว่ารถคันนี้มันปั้นมา3 ปีแล้วไงบางอย่างมันก็อาจจะดูโทรมไปตามกาลเวลาแล้วผมก็ขี่แล้วผมก็จอดเลยไม่ค่อยได้ล้างไม่ค่อยดูแลมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเบื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็ไม่ได้ไม่ก็ยังอยู่กับผมไม่ได้ขายอะไรออกไป
เออ ตามสไตล์ คือเป็นคนเก็บรถนี่มันจริงๆมันขาดอีกคันนึงนะนูโวเนี่ย
มันมีนูโวไฟเลี้ยววงลมอีก2 คันอยู่ที่บ้าน
ไอ้คันแดงปะ
ใช่
ไอ้คันแดงที่จอดตอนนั้นน่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้คันนั้นก็สวยแต่ว่าคันนั้นมันอยู่ในกูเดี๋ยวว่าหลังมีโอกาสเดี๋ยวค่อยเขียนออกมาให้ถ่ายให้ดู
ใช่ ใช่เดี๋ยววันหลังเข็นออกมาได้ครับ
ก็พี่เก่งฝากร้านหน่อยพี่ร้านอยู่ตรงไหนของเส้น
ถ้าเรามาจากดาวคะนองนะครับเจอสามแยกจอมทองเลี้ยวขวาชิดซ้ายเลย50
วุฒากาศ
เมตรร้านอยู่ซ้ายมือแต่ถ้าเรามาจากทางตลาดภูเทิดไทย ตรงมาก่อนถึง3แยกร้านผมอยู่ขวามือ ก็ห่างจากแยกก็50 เมตรครับ เลยซอยวุฒากาศ57 มา ก็ฝากร้านฝาก ผลงานแล้วก็ฝากสินค้าด้วยนะครับ
ก็พี่เก่งก็จะมีสินค้าอัปเดตตลอดครับ
ของทางร้าน ใช่
คือสินค้าพวกเป็น
ก็ดูหน้า Facebook ผมได้นะครับ
ดู หน้าเฟซนะเพราะเพจน่าจะไม่มี
KENGOPTION แล้วลงท้ายด้วยว่า SORN สอน เก่งออปชั่นสอน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมคนตั้งชื่อเฟซเขาต้องมีสอน แต่คือเก่งออปชั่นครับ ภาษาอังกฤษตรงตัวครับ ก็ฝาก Facebook ไว้ด้วยครับ ช่องทางการติดต่อ
เดี๋ยวผมขึ้นให้พี่เลย แล้วถ้าแบบ เดี๋ยวจะขึ้น Facebook พี่เก่งให้นะครับ คือเด็กๆคนไหนสนใจซื้ออะไรนะครับ เข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ
หรือทางไลน์ครับติดต่อทางไลน์ทางแชทเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกคนจะ walk เข้ามามันก็น้อยใช่ไหมมันก็
น้อย คือทักมาสอบถามราคาว่ามีของไหม
แชทมาก็ได้ครับ หรือยินดีเลยถ้าโทรมันจะตอบและลงรายละเอียดได้ดีกว่าการพิมพ์ พิมพ์บางทีมันก็คลาดเคลื่อนในการให้ข้อมูลครับ ประมาณนี้
ร้านนี้บริการส่งเลยนะครับ ถ้าคุณจ่ายครบบริการส่ง
ก็ส่ง EMS
EMS แต่ว่าถ้าใกล้ถ้าฝั่งทนใกล้ๆ
อะไรก็ว่าไปเดี๋ยวนี้ก็มี
ถ้ารีบใช้ด่วนนี่ฮะก็ได้นะครับ แบบไม่ใกล้ไม่ไกลมาก ก็ฝากร้านพี่เก่งออปชั่นพี่ผมไปด้วยนะครับ ใครอยากแต่งรถแว้น รถเล็ก รถใหญ่บิ๊กไบค์ ที่นี่รับหมดนะครับ รับทุกชนิด รับทุกซีซี แค่คุณอยากได้อะไรคุณเดินเข้ามาครับ ถ้าคุณไม่สะดวกเดินเข้ามา ทักแชท ทักไลน์มาเดี๋ยวมีทีมงานตอบแน่นอนครับผม ถ้าไงก็ฝากร้านเก็บชั่นพี่ผมไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ